อ่าเห็นเห็นว่าเมื่อวานปั๊บไปเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างคือถอดแบบมาเลย
นะครับ ถอดแบบถอดแบบเลยคนนิ่งเลยนะครับ
เป็นยังไงบ้าง คือเหมือนเหมือนการให้สัมภาษณ์อากัปกิริยาคือเหมือนคุณเนวิน
เออ ใช่ เรียกว่าดุเด็ดเผ็ดมันเลยกัน
อืม
อ่ะพี่ต้อมคุณเนวินเขาสัมภาษณ์ไม่บ่อย
อ่าอ่า อ่า
แต่พูดทีไรมีประเด็นตลอดอ่ะอันเนี้ยคุณหนุนก็สัมภาษณ์ไม่บ่อยนะแต่พูดทีไรประเด็นมาตลอดเลย
ใช่ ครับ
เขาก็ตอนแรกเขาบอก list คำถามให้หน่อยถามอะไรบ้างเงี้ย แล้วก็ list แล้วก็พูดกันไปถามถามเขาก็ตอบ คือตอบตอบไม่บ่อย แต่ตอบมาได้ประเด็นตลอดเรื่องเอราวัณเงี้ย
อ่า
เมื่อวานที่บอกไปเขาก็บอกทั้งหมดเลยว่าตามน้องมากี่ปีแล้ว
อืม
เรื่องมีเทนเน่นเองเขาก็พูดพูดหมดเลยนะครับ มันมันมันครบถ้วนสมบูรณ์อะนะครับ ถอดแบบมาเลย แล้วผมเชื่อว่าอ่ะดูดูบุคลิก
อืม
หน้าตาอาจจะดูเหมือนเฮ้ยไม่ได้ดุดันไหมเวลาสัมภาษณ์นะ แต่ผมพอไปสัมผัสเฮ้ยดุดันดุดันแล้วก็ตรงประเด็นดี
อ่ามีบทสัมภาษณ์ที่น่าสนใจก็คือเรื่องของการที่จะเจอกับญี่ปุ่นแล้วก็เกาหลีใต้ซีเรีย
อืมอืม
นะครับก็ คุณหนุนก็บอกว่าปลุกใจนักเตะเสมอ
อืมใช่
นะครับก็เอาเป็นว่าถ้าจะโดนยิง สามศูนย์ ก็ต้องคิดว่าเราก็พร้อมที่ยิงเขาสอง สามศูนย์
ใช่
ให้ได้เช่นกันเนี่ยประโยคนี้อย่างที่ปั๊บบอกคืออ่าคือปลุกใจไม่ได้ต่างคุณเนวิน
ใช่ <chuckles> ใช่ใช่ใช่
แล้วผมว่า เดี๋ยวอนาคตเนี่ยต้องลงไปลุยสานต่องานของคุณพ่อแน่นอน
ใช่ ผมว่าอย่างนั้น
คือเดาเดาทางเดาทางได้ไม่ยากเลยสำหรับ
เออ
การทำทีมฟุตบอลคือการทำกีฬาของวงการฟุตบอลไทยเนี่ย
ครับ ใช่
นะครับคุณพ่อ ก็ก็โอ้โหเป็นระดับถึง
อืม
ทำบุรีรัมย์ขึ้นมาเนี่ยผมว่าอนาคตเนี่ยก็น่าจะเห็น
อืม อืม
ไม่ได้ต่างกัน
อืม มาแน่
เป็นยักษ์ใหญ่ที่ไม่ยอมให้หลับง่ายๆแน่นอน
ใช่ เขาก็มีพูดนะว่าแบบถ้าใจเราอ่ะมันไม่ได้ใหญ่กว่าคู่แข่งนะ อย่างน้อยอ่ะก็ต้องเท่าคู่แข่ง แล้วลงมาเล่นเนี่ยต้องคิดว่าทำให้ได้ก่อนนะ คือวิธีคิด
อืม
mindset มันต้องเป็นแบบนี้ ไม่งั้นก็ไม่ต้องแบบไปเล่นไปแข่งอ่ะเขาก็พูดพูดดีอ่ะ
ตัดสินง่ายๆถ้าถ้าพูดแล้ว
อืม
พูดไปออกมาด้วยคำพูดที่ว่าวลีที่เด็ด
อืม อืม
แต่สามารถทำได้จริงๆอ่ะอันนี้ก็ต้องยอม
อืม อืมอืม
ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อ่าพูดออกมาแล้วประสบความสำเร็จอย่างที่คุณเนวินเขาพูดประจำไหนที่ปั๊บบอกคือ
อืม อืม
พูดมาแต่ทีคือคมคาย
จริง
หนักๆแต่สุดท้ายแล้วก็ประสบความสำเร็จ
จริง ใช่ใช่ผมก็บอกแล้วแคมป์บางบ่อตรงเนี้ยของเขาเนี่ย คือมันยากมากพี่ต้อมที่จะแบบจะไปเจอแสงสีเสียงหรือแบบจะต้องเจอกับสิ่งเร้าภายนอกนะเพราะแคมป์เขาเนี่ยอยู่เข้าไปลึกจากถนนใหญ่
อืม
<laughs> เป็นเป็นสิบโลอะ <laughs> โอ
คือ บุรีรัมย์เนี่ยเหมือนเขาเลือก
้
เหมือนเขาเลือกสถานที่
ใช่
ทำฟุตบอลนะ
ใช่
เพราะว่าแต่ละแคมป์ของเขาเนี่ย
โอ้โห
คือแทบจะตัดขาดออกจากโลกภายนอกได้
คือเมื่อวานไปใช่ไหมกด
เออ
Google Map เราก็ขึ้นนะแคมป์บางบ่อบุรีรัมย์ปักปุ๊บอ้าวเฮ้ยเลยไม่มีทางเข้าจะเลี้ยวทีบอกอ้าวกลายเป็นเหมือนกับทางดินของแบบทางที่ยังไม่ได้ทำอ่ะ
อ่า อืม
ไอเราก็โอ้โหอ้าวยังไงวะก็เลยต้องโทรถามกันไปถามกันมาถึงจะเข้าไปได้แบบหาทางที่มันใช่อ่ะคือใน
อืมอืม อ่า
map ยังไม่ได้อัปเดตเลยอ่ะ <laughs> เออ
คือออกมาได้แหละแต่ว่าอาจจะไม่สะดวกที่ออกมาเอง
แต่ว่าเห็นเขาว่าเขาก็
แต่เก็บมือถือก็เล่นไม่ได้เลยปะ
เออ
ใช่ไหมเพราะว่าเก็บมือถือใช่ไหม
คงเก็บมือถือ เออเก็บมือถือแบบหลังสี่ทุ่มอะไรอย่างเงี้ย
เออ อ๋อคือเก็บมือถือแล้วหมายว่าจานบอลหมายว่าจะมีโทรศัพท์ซ่อนไหม
โอ้โห
อ๋อ อันนี้ไม่รู้
ไม่มีหรอก
เออ
โอ้ยไม่มีเขาผมว่าเขาเข้มบุรีรัมย์เนี่ยเขาเข้มเขาเข้มอยู่แล้วทางเข้าสนามเนี่ยโอ้โหอย่างลึกเลยแล้วไม่มีนะครับรถเมล์รถสาธารณะรถยนต์อย่างเดียวครับมีมอเตอร์ไซค์ไม่มีนะครับสองข้างทางคือป่าคือไร่นาคือสวนหมดเลยครับ
อืม
<laughs> นะครับผม ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬาอย่าลืมกดติดตาม subscribe YouTube Thairath Sport ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ